ในการผลักดัน Soft Power นะครับผมไปกันที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับผมได้ส่งมอบผลงานโครงการพลิกโฉมดินสอพองสู่ Soft Power ครับณศูนย์เรียนรู้ดินสอพองจังหวัดลพบุรีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นประธานในพิธีส่งมอบผลงานการดำเนินงานโครงการการพัฒนาการตลาดและการท่องเที่ยวชุมชนดินสอพองจังหวัดลพบุรีเชิงสร้างสรรค์เพื่อยกระดับสู่การเป็น Soft Power ของประเทศภายใต้โครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและพัฒนากำลังคนขั้นสูงประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พันนิพาเดชพลคณบดีคณะวิทยาการจัดการพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณะบุคลากรมหาวิทยาลัยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคีเครือข่ายและสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมและเป็นสักขีพยานครับ
สำหรับงานผลงานโครงการพลิกโฉมดินสอพองสู่ Soft Power นะคะ เป็นการส่งมอบผลผลิตจากการดำเนินโครงการ นั่นก็คือหนังสือข้อมูลชุมชนดินสอพองจังหวัดลพบุรี หลักสูตรระยะสั้น การตลาด แล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ดินสอพองจังหวัดลพบุรี ผลิตภัณฑ์จากดินสอพอง หนังสือลพบุรี เมืองแห่งดินสอพอง สื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ทั้งไทยและก็อังกฤษ คลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ดินสอพอง สื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับดินสอพอง ทั้งรูปแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ป้ายแหล่งเรียนรู้แอปพลิเคชัน เส้นทางท่องเที่ยวถนนดินสอพอง เครื่อง สตุนะคะดินสอพอง ตลอดจนข้อมูลการเขียนการเรียนรู้เอาไว้ให้ศึกษาในศูนย์การเรียนรู้ดินสอพอง โดยมีคุณกมลรสช้อยขออภัยค่ะ ซ้อยใหญ่นะคะ ประธานชมรมผู้ผลิตดินสอพองลพบุรีนั้น เป็นตัวแทนรับมอบ พร้อมกับมีการสาธิตสตุดินสอพอง เยี่ยมชมการจัดแสดงผลงานภายในศูนย์การเรียนรู้ดินสอพองด้วยนะคะ